สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Comment ครับ เมื่อไม่นานมานี้ผมมีคลิปนะครับ คลิปคราวที่แล้วก็จะมีคลิปสาวเวียดนามช็อกมาไทยครั้งแรกไม่เหมือนที่คิดไว้ สาวเวียดนามเขาก็ช็อกที่เมืองไทยเจริญ เมืองไทยสะอาด สวยงาม การเดินทางสะดวกสบาย อาหารก็อร่อยนะครับ ช็อกมากเลย เขาคิดไว้ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เขาก็ช็อกที่มาเห็นความเจริญในเมืองไทย แต่มาคราวนี้ครับ เราจะเปลี่ยนบรรยากาศเป็นสาวไทยช็อกเที่ยวเวียดนามไม่เหมือนที่คิดไว้ โดนกลโกงแม่ค้า เราจะมาดูกันครับว่าช็อกแบบไหนช็อกยังไงช็อกหลายเรื่องไหมมาฟังกันครับ ซึ่งเรื่องราววันนี้เราจะเริ่มต้นคลิปด้วยคลิปของคุณเพชรนะครับ Life with ฝรั่ง ก็เดี๋ยวผมจะแนบคลิปต้นฉบับไว้ให้นะครับ คือคุณเพชรเนี่ยเขาทำช่องอยู่นะครับ แล้วก็มีผู้ติดตามประมาณ หมื่นห้าพัน คน แล้วเขาก็ได้ไปเที่ยวเมืองฮานอยประเทศเวียดนามครับ โดยในคลิปนะครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ที่ฮานอยมาแล้ว สาม วันนะครับ แล้วก็จะเดินไปเที่ยวชมเมืองซื้อของไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เดินชมเมืองอยู่นั้นก็ดูสินค้าต่างๆ ก็บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้เวียดนามแปลกไปก๋วยเตี๋ยวข้างถนนก็ราคาตั้ง ห้าหมื่น ดองนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ บาท ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเจ็ดสิบ บาทถือว่าแพงนะ พ่อค้าแม่ค้าขายของก็ราคาแพงเกินจริง ราคาสินค้าเช่นเสื้อผ้ากระเป๋าก็แพงกว่าที่ไทย สินค้าต่างๆก็นำเข้ามาจากประเทศจีนเกือบทั้งหมดครับ มีเสื้อยืดอยู่ตัวหนึ่งก็ราคาตั้ง สองร้อยเจ็ดสิบ บาท หลังจากนั้นเขาก็เข้าไปในร้านซื้อกระเป๋าสะพายใบเล็กๆนะครับ แม่ค้าก็บอกราคาว่าประมาณ สี่ร้อยหกสิบ บาท โอ้ยแพงมาก แพงกว่าที่ไทยอีกครับ หลังจากนั้นก็ไปเที่ยวพวกทะเลสาบ เที่ยวสวนสาธารณะ แล้วก็นั่งสามล้อถีบ นั่งสามล้อถีบ ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร คนถีบสามล้อก็บอกว่าราคา หนึ่งแสน ดอง ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท จนต้องต่อให้เหลือ สามหมื่น น่ะ เหลือประมาณ สี่สิบ บาทครับ คล้ายๆกับว่าเวลาถามราคาอะไรพวกพ่อค้าเขาก็จะพูดแบบ one hundred thousand ก็คือพูดง่ายๆ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยพัน ก็คือ หนึ่งแสน นะครับ ง่ายๆ สบายๆ อยู่ที่คุณจะต่อหรือไม่ต่อ แล้วสุดท้ายคุณเพชรเขาก็ไปที่แลนด์มาร์คของเมืองฮานอยครับ เป็นโบสถ์ครับ ไปที่โบสถ์นี้ก็ไปซื้อหมวก หมวกกับแม่ค้าเวียดนาม หมวกเป็นหมวกเวียดนามนะครับ หมวกเป็นแหลมๆ หมวกเวียดนาม แม่ค้าก็บอกราคา แปดหมื่น แปดหมื่น ดอง ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทครับ ก็ต่อรองราคากันตั้งนาน ต่อไปต่อมาก็ลดเหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอง ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้า บาทครับ ลดให้ สิบ บาทนะ หลังจากซื้อของเสร็จแล้วก็จ่ายเงินครับ นั่นแหละครับ พีคตรงนี้ครับ พีคตรงตอนจ่ายเงินครับ
Ok.
Give me, give me, please.
I don't have money.
Don't do that, don't do that.
Còn đồng nào hết rồi đây.
Don't do that, don't do that.
Đây, thôi cho cục xu money.
Hey, don't do that. I will go police, huh? I have your face. Oh, thank you. Don't do that for tourists.
พอจ่ายเงินไปแล้วลูกค้าแบมือเพื่อขอเงินทอนแม่ค้าบอกไม่มีเงินทอนแล้วก็ปัดมือปัดมือลูกค้าทิ้งอ่ะบอกไม่มีเงินทอนไม่มีเงินทอนโอ้โหแล้วเราทำไงทีเนี้ยแสบไหมล่ะคุณเพชรเขาก็เลยใช้มุกนี้ครับเดี๋ยวเรียกตำรวจนะฉันถ่ายหน้าเธอไปด้วยเดี๋ยวเรียกตำรวจนะเออโอเคโอเคพอบอกจะเรียกตำรวจค่อยหยิบเงินทอนให้เอ้าไหนบอกเมื่อกี้บอกไม่มีเงินทอนไงมันก็มีอยู่นะมันก็ยังทอนให้อยู่โอ้โหครับเดี๋ยวคลิปเต็มๆไปดูที่ช่องเลยนะครับเดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้เรามาฟังคอมเมนต์กันดีกว่าครับ ความคิดเห็นแรกครับเขาก็บอกว่าในบรรดาเมืองในเวียดนามที่ผมไปมาราคาสินค้าในฮานอยจะแพงที่สุดครับ คุณได้ไปดูพิพิธภัณฑ์เรือนจำด้วยหรือเปล่าอยู่ไม่ไกลจากทะเลสาบมีพิพิธภัณฑ์ตำรวจอยู่ใกล้เรือนจำด้วยครับคอมเมนต์แรกก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับเที่ยวๆอยู่นะครับคอมเมนต์ที่สองก็บอกว่า ดีมากที่ได้เห็นคุณจัดการกับคนโกงของแม่ค้าริมถนนแบบนั้น เราสามารถเรียนรู้จากสิ่งนั้นได้ คนนี้เขาก็ชอบใจนะครับที่แบบเฮ้ยเฮ้ยถ้าแม่ค้าจะมาโกงเราไม่ทอนเงินให้เราเราก็บอกจะแจ้งตำรวจเออเขาก็ดีเว้ยมีวิธีจัดการกับคนโกงของแม่ค้าแล้ว เขาก็ขอบคุณนะครับ คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นของฝรั่งครับชาวอเมริกาเขาก็บอกว่าคำทักทายจากแคลิฟอร์เนียการผจญภัยที่สวยงามในกรุงฮานอยเวียดนาม การช้อปปิ้งที่ดีต้องเรียนรู้การต่อรองราคาและการทะเลาะวิวาทกับแม่ค้าและราคาสินค้าที่นั่นนักท่องเที่ยวต้องจ่ายสองเท่า โอ้ยเราไปเที่ยวเราจึงมีการแบบเรียนรู้การต่อรองราคาและการทะเลาะกับแม่ค้าด้วยโอ้มันเสียบรรยากาศในการเที่ยวเนาะเที่ยวที่ไหนก็ต้องต่อรองราคาทุกที่มันก็ไม่ใช่นะ ความคิดเห็นถัดไปครับเป็นคนไทยครับคนไทยคนนี้เขาก็บอกว่าสวัสดีค่ะเวียดนามน่าเที่ยวมากค่ะขอบคุณที่พาเที่ยวนะคะความคิดเห็นถัดไปครับเขาก็บอกว่าสถานที่เจ๋งและสวยงามฉันสนุกกับมันมาก ความคิดเห็นถัดไปเป็นของคนไทยครับคนไทยคนนี้เขาก็บอกว่าผมเพิ่งกลับมาจากโฮจิมินห์ได้แปดวันผมอยู่โฮจิมินห์สี่วันสามคืนเอาตรงๆไม่เห็นมีอะไรเลยผมพักอยู่เขตหนึ่งซึ่งเป็นเขตที่ไฮโซที่สุดของเมือง คือมันเงียบเหงามากเทียบกับหัวหินเมืองเล็กๆบ้านผมเนี่ยคนละเรื่องเลยอีกอย่างโฮจิมินห์เมืองเล็กมากแบ่งเป็นเขต หนึ่งถึงเจ็ด แต่ละเขตการพัฒนาก็ต่างกันเขตรอบนอกส่วนใหญ่จะมีลักษณะชุมชนแออัดแล้วที่คนเวียดนามบอกว่าโฮจิมินห์จะแซงกรุงเทพในอีกไม่กี่ปี คุณไปเวียดนามแล้วคุณจะรู้ครับว่าจะเอาอะไรมาแซง ส่วนตึกมันมีอยู่แค่นิดเดียวครับตึกสูงๆ รอบนอกโฮจิมินห์ไม่มีอะไรเลย อีกอย่างมิจฉาชีพเยอะมากผมไปเรื่องงานครับในงานที่ผมไปมีทรัพย์สินสูญหายจำนวนมากทีเดียว อันนี้ขอเสริมคอมเมนต์เมื่อกี้นะครับคนใกล้ตัวผมเขาฝากคอมเมนต์เขาก็บอกว่าคนใกล้ตัวผมเขาไปโฮจิมินห์เมื่อปีที่แล้วครับไปประชุมกับซัพพลายเออร์สนามบินที่นั่นจะเล็กๆประมาณสนามบินสงขลาบ้านเรายังใหญ่กว่าครับส่วนในเมืองก็จะเล็กๆตึกสูงๆก็มีแค่กระจุกตัวอยู่จึงนึงนิดเดียวครับเสียงแตรรถก็มีตลอดเวลาและที่สำคัญครับการกินอาหารร่วมโต๊ะกับซัพพลายเออร์ชาวเวียดนามเขาจะบอกว่าซัพพลายเออร์ชาวเวียดนามจะกินเสียงดังและก็เลอะเทอะมากคือคนไทยเนี่ยต้องก้มหน้าก้มตากินห้ามเงยหน้ามามองเลยคือถ้ามองอ่ะไม่งั้นจะกินข้าวไม่ลงอ่ะอันนี้คนใกล้ตัวผมฝากคอมเมนต์ครับคอมเมนต์ถัดไปครับเป็นคอมเมนต์ของคนไกลตัวครับ เขาก็บอกว่าเมืองที่ดีและวัฒนธรรมที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันวิดีโอที่ยอดเยี่ยมนี้ ความคิดเห็นถัดไปก็เป็นคนไทยครับ คนไทยเขาก็บอกว่าสวยน่าไปเที่ยวและชิมอาหารเวียดนาม ความคิดเห็นถัดไปเป็นคนไทยครับ คนไทยคนนี้เขาก็เคยไปเที่ยวเวียดนามครับ เขาก็บอกว่าเคยซื้อกระเป๋าใบใหญ่ๆลายนกฮูก พ่อค้าขับมอเตอร์ไซค์มาขายหน้าโรงแรม รับเงินหนึ่งร้อยบาท รับเป็นเงินบาทด้วย คนไทยซื้อกันใหญ่เลยครับ สรุปไกด์ทัวร์ถามว่ารู้ไหมว่าเอามาจากไหน ไกด์บอกว่าผลิตที่อีสานบ้านเฮาเด้อ ผลิตแถวอีสานนี่เอง แล้วก็ไปขายที่เวียดนาม โอ้ ความคิดเห็นถัดไปครับ คนไทยครับ คนไทยก็บอกว่าเวียดนามของแพง เที่ยวไทยเลิศสุดค่ะ ความคิดเห็นถัดไปครับ เขาก็บอกว่าใช่ ตอนนี้ที่เวียดนามสินค้าค่อนข้างแพง อีกคนหนึ่งก็มาคอมเมนต์เสริมครับ เขาก็บอกว่าไม่ถูกอีกต่อไปแล้วเวียดนาม แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาก็บอกว่ากลโกงเวียดนาม แล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามมาตอบครับ เกี่ยวกับเรื่องสินค้าราคาแพง ชาวเวียดนามคนนี้เขาก็มาตอบบอกว่า หากต้องการซื้อสินค้าราคาถูกให้ไปที่ตลาดดั้งเดิม หรือตลาดนักเรียน มันเป็นยังไงตลาดนักเรียน ขอบคุณเวียดนามที่มาตอบครับ ความคิดเห็นถัดไปครับ เขาก็บอกว่าช่วงต้นคลิปค่อนข้างหยาบ ดูเหมือนว่าเขาจะปล้นคุณที่นั่น ความคิดเห็นถัดไปของอินโดนีเซียครับ อันนี้ก็มาชักชวนให้ไปเที่ยวอินโดครับ เขาก็บอกว่าลองนั่งรถบัสสองชั้นรอบเมืองจาการ์ตาดูครับ นั่งฟรีนะครับ มีเส้นทางใหม่ๆมากมาย มามามาเที่ยวอินโดนีเซีย ตอนนี้ก็เที่ยวเวียดนามอยู่ ชวนให้มาเที่ยวอินโดนีเซียเฉยเลย เออ ดีดีดี ความคิดเห็นถัดไปครับ เขาก็บอกว่าถ้าสินค้าเหมือนเหมือนกัน สินค้าที่เวียดนามไม่ได้ถูกกว่าไทยนะครับ ไหนจะโดนฟันอีก คนเวียดนามเองมาเที่ยวไทยก็ยังบอกเลยว่าสินค้าไทยถูกกว่า แถมคุณภาพดีกว่าครับ ความคิดเห็นถัดไป คนนี้เขาเคยไปเวียดนามนะครับ เขาก็บอกว่าเขาเคยไปเวียดนาม ที่เวียดนามเขาจะตั้งราคาแพงไว้ก่อน เพื่อให้เราต่อรองราคาลงเยอะๆ แต่ที่สำคัญสินค้าของไทยสวยกว่าเยอะ ไกด์จะแนะนำว่าให้กลับไปซื้อที่ไทยดีกว่า ถ้าจะซื้อของที่เวียดนามให้ซื้อแค่ของกินเช่นกาแฟหรือเม็ดบัวเท่านั้น คนไทยคนหนึ่งก็มาคอมเมนต์ครับ บอกว่ากระเป๋าแบบนี้บ้านเราขาย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ เจ้าของช่องก็มาคอมเมนต์นะครับ เฮ้ยเสียใจ เพราะว่าเจ้าของช่องก็ซื้อมาประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทครับ แต่ที่เมืองไทยร้อยหนึ่ง เวียดนามของแพงกว่าเนาะ หลังจากนั้นก็มีคนไทยมาคอมเมนต์ครับ บอกว่าเขาไม่ติดป้ายแสดงราคาหรือครับ ไม่ ไม่ติด ที่ดูในคลิปก็ไม่เห็นมีติดป้ายราคา ที่เมืองไทยก็เห็นมีป้ายตัวใหญ่ๆตัว ร้อยสองร้อยร้อยเก้าเก้าอะไรก็ติดป้ายราคาหมดนะ แต่ที่เวียดนามไม่เห็นติดครับ ความคิดเห็นถัดไปก็เป็นคนไทยครับ เขาบอกว่า ไม่น่าเที่ยว ขนาดเสียงแตรยังดังมากตอนถ่ายคลิป แล้วก็มีคอมเมนต์ของคนไทยคนหนึ่งครับ เขาก็บอกว่าอยากลองของก็ไปได้เลย ต้องโดนเองถึงจะเชื่อ ตอนนี้คอมเมนต์จบแล้วครับ อันนี้คอมเมนต์ของแอดมินเองครับ แอดมินก็จะบอกว่าที่เวียดนามเวลาเขากินสตรีทฟู้ดนะครับ ที่เป็นเก้าอี้เล็กๆตั้งอยู่ที่พื้น เขาจะนั่งกินตรงนั้น แล้วก็เขาจะขายพวกเศษอาหารพวกอะไรไว้ที่ที่พื้นเลย โดยเขาบอกโดยโดยโดยทางโดยแม่ค้าเขาบอกว่าถ้ามีเศษอาหารกองอยู่พื้นเยอะๆแบบนั้นหมายความว่าร้านเนี้ยดังร้านนี้อร่อยร้านนี้ดีคนมากินเยอะเศษอาหารเลยเยอะเพื่อเป็นการเรียกลูกค้าดึงดูดลูกค้า แล้วพวกเราคิดไงครับใช่ไหมโอ้โห นั่นแหละครับเขาคิดไม่เหมือนเราอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ